ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการฮวงจุ้ยกับชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นั้นผมได้มีโอกาสได้สนทนากับท่านอาจารย์สรสิทธิ์รัตนผุษดีกุลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ย
สวัสดีครับผมอาจารย์สรสิทธิ์รัตนผุษดีกุลสินแสด้านวิชาฮวงจุ้ยซึ่งเป็นวิชาที่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติการจัดฮวงจุ้ยเพื่อปรับดวงชะตาให้สมดุลกับธรรมชาตินะครับ
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้คุณพูดว่า ทำไมเมืองจีนช่วงนี้ถึงขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ
เพราะมันมีการเดินของพลังชี
อืม
พลังชีก็คือพลังของสนามแม่เหล็ก
ครับ
เราพูดแบบวิทยาศาสตร์นะเพราะศาสตร์ตัวนี้เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
แก่ชีวิตเราดังคนจีนที่พูดว่าอิกเต็กยีเหงซัมมงจุ้ยข้อที่หนึ่งก็คือต้องมีคุณธรรมเราต้องมีคุณธรรมในการทำธุรกิจด้วยข้อที่สองคือจริยธรรมเราต้องมีความดีในการคบค้าสมาคมหลังจากนั้นเนี่ยวิชาฮวงจุ้ยจะเป็นตัวเสริมดวงชะตาให้มีความมั่นคงตลอดกาลนานนั่นเกิดธาตุไฟ
ครับ
ไฟเกิดดินดินเกิดทองทองเกิดน้ำน้ำเกิดไม้
อืม อืม
เห็นไหมเป็นวัฏจักรก่อเกิด
อืมอย่างผมอย่างหลายๆคนอ่ะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะรู้ว่าเอ้า ปกติแล้วตัวเองธาตุอะไรรู้แต่วันเดือนปีรู้แต่ราศีอาจารย์ใช้อะไรมาเป็นการตัวแบ่งว่าอันนี้ธาตุน้ำธาตุดิน
ก็เอาวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยฮะ
ครับ
มาตั้งเป็นแบบดวงจีน9
ครับ
10แล้วก็มานับหนึ่งใหม่
อืม
ก็คือหนึ่งนี่เป็นธาตุไม้สองตัวนี้เป็นธาตุไม้
ครับ
พอวันที่หนึ่งก็คือธาตุไม้วันที่11ก็คือธาตุไม้
ครับ
จะใช้หลักฮวงจุ้ยหมดเลยแม้กระทั่งน้ำอยู่ทิศไหนเห็นไหมเป็นคลื่นเป็นอะไรเลย
ครับ ฮะ
เห็นไหมฮะ
อ่า
จะมีคลื่นมีอะไรแม้กระทั่งตัวอาคารข้างใน
ครับ
เขาจัดมาเพื่ออะไรเพราะสิ่งพวกนี้เป็นเรื่องจิตวิญญาณ
อืม
จิตวิญญาณในการที่ไปส่งเสริมให้ตัวอาคารหรือเจ้าของธุรกิจเจริญ
อืม
แล้วสำคัญก็คือต้องมีองศาของทิศ
อืม
คือสมมติว่าคุณทิศ สมมติคุณเกิดธาตุไฟเนี่ย
ครับ
คุณต้องไปทิศใต้ธาตุไฟก็คือทิศใต้
อืม ครับ
ถ้าอาคารคุณหันทิศเหนือคุณก็ไม่เจริญเหมือนกัน
อืม
ให้คุณจัด
ครับคุณผู้ชมครับแม่กำลังสนุกเลย ผมว่าคุณผู้ชมต้องติดตามชมนะฮะในสัปดาห์หน้าว่ามันจะมีอะไรลึกกว่านี้อีกนะฮะแล้วอยากจะรู้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตประจำวันคุณได้ยังไงและสามารถที่จะเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับต้องติดตามชม รายการฮวงจุ้ยกับชีวิตครับกับอาจารย์สรดิตนะครับ
สารสิทธิ์
สรสิทธิ์รัตนผุษดีกุลครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ครับที่ว่าอาจารย์มาให้ความรู้และถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้หรือเข้าทางเว็บไซต์นะครับโทรเข้ามาแล้วเรา คอนเน็กสายให้คุยกับอาจารย์โดยตรงเลยอาจารย์รับปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องครับ
เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยชีวิต
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ